ครับพี่น้องครับ กราบสวัสดีครับพี่ๆ น้าๆ ครับผม สมัครหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับเขยสกลพาลุยครับพี่น้องครับ หากินช่วงเที่ยงแล้วพี่น้องเนาะ เลาะเข้าป่าเก็บเห็ดครับพี่น้องครับ เอาครับ ก็ฝากติดตามเขยสกลพาลุยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องน้อยๆ ไว้นำนะครับ เอาครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เขยสกลนะครับ ไปครับ ลุยกันครับพี่น้อง เลาะเก็บเห็ดครับพี่น้อง ตอนเที่ยงครับพี่น้องครับ หาแนวแกงเที่ยงพี่น้องเอ้ย ไปครับ โอ้ นี่พี่น้อง ดอกนึง เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เออ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เห็ดระโงกหลงหมู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ระโงกขาวครับพี่น้องครับ เอาครับ ไปครับพี่น้อง ไปต่อครับ ไปต่อ ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เพิ่นเห็นแล้วครับ นี่ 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 ไข่ระโงกขาวครับ นี่ครับพี่น้อง จุ่มๆ บานๆ ครับพี่น้อง กำลังจุ่มฮูครับ โอ้ นี่พี่น้อง ดอกนึงครับ
โอ้ นี่ พ่อ พ่อ นี่ นี่ นี่
โอ้ โอ้ พี่น้อง พี่ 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 พี่
เกือบเหยียบ
อ๋อ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง มุกขนาดครับ นี่ ตัดตีนถม โอ้ นี่ครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ดอกงามขนาดครับ นี่พี่น้อง โอ้ งามเลยครับ ฝนตกใส่ พี่น้อง เห็ดดินครับ เห็ดดิน พ้อกันตอนเฒ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ใบจนผุ โอ้ พี่น้อง ดอกนึงครับ พี่ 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 นี่ นี่ โอ้ย เจ๋งเลยพี่น้อง ดอกมุกๆ งามๆ ครับพี่น้อง เห็ดระโงกหลงหมู่ครับพี่น้อง หม่องละดอกสองดอกครับ มันหมู่บ่ใหญ่นะพี่น้องเนาะ แต่เก่านี่คันได้หมู่หนึ่งก็พอแกงพี่น้อง คู่มื้อนี่หายากครับ หม่องละแกงนี่ <coughs> ไปครับ ไปเบิ่งกันต่อครับ พี่น้อง เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดดินพี่น้อง
ดิน
โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนเฒ่านี่ นี่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง หลายคัก เห็ดดินครับ เป็นหลายเติบแล้วพี่น้อง สิได้แกงน้อยอีหลีครับพี่น้องครับ โอ้ นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งสาดบาดนี้ นี่ครับ เห็ดเผิ้งอันนี้นี่เป็นฮากมันสิหลายพี่น้อง เห็ดอันนี้ นี่ จูม กำลังจูมครับพี่น้อง เป็นตาบ่ขม เห็ดเผิ้งเขาพี่น้องนี่ สองดอก
โอ้ สวย
ๆ เห็ดเผิ้งเขาครับ ใช้เห็ดเผิ้งสาด ออกทางใดดอนมันเคยออก เคยออกแต่เก่ากะแถวนี้นะพี่น้องเนาะ เห็ดเผิ้งสาด โอ้ ดอกน้อยๆ พี่น้อง ดอกนึง เห็ดเผิ้งสาดพี่น้อง เห็ดเผิ้งสาด แกงกะแซ่บคือกันครับ กับเห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง แต่ว่าขามันสิบ่ลอยปานใดครับพี่น้อง บ่คือเห็ดเผิ้งเขา นี่ครับ เห็ดเผิ้งสาด ดอกออกแตกๆ ขาแตกๆ พี่น้อง โอ้ ตกเลย พี่น้อง เขาเจ้าเคลียร์บ่เอาพี่น้อง เห็ดกอ เห็ดหน้าหมองพี่น้อง เห็ดกอ เห็ดหน้าหมอง ดอกกำลังแกงครับ นี่ ดอกนี้พี่น้อง แสดงว่าตอนมันเคลียร์มันยังน้อยๆ อยู่พี่น้อง ออกนำหลังครับ
ขายเลยเหรอ บ้าบ่
นี่พี่น้อง เห็ดกำลังออกพี่น้อง เห็ดเผิ้งสาดครับ นี่พี่น้อง เฮ้ย จะมันสาดคักสาดแน่พี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆ นะพี่น้อง เอา ไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่แหละครับ วิถีชีวิตของคนอีสาน หากินเห็ดครับ ขึ้นโคกเก็บเห็ดเก็บหอยพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินครับ ว่าสิหาแกงกินเที่ยงก็ได้อีหลีพี่น้องเอ้ย เฮ้ย โอ้ เห็ดกอพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ ออกบ่เป็นหมู่พี่น้อง ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย เอาปานฝนสิตก หากบ่ตกครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง พี่ พี่ เห็นแล้ว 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 พี่น้อง เห็นแล้ว โอ้ พี่น้อง โอ้ สามดอกครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่นะครับ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง พี่ พี่ พี่น้อง พี่ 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 พี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งสาดครับ ฮากหลายๆ เลยพี่น้อง เห็ดอันนี้ นี่ครับ ดอกงามครับ ผลงานเด้อ โอ้ ได้หลายเติบพี่น้อง เกือบเต็มกระยังครับผม <laughs> ครึ่งกระยัง เอาครับพี่น้องครับ คันผู้ใดมักใผชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขยสกลพาลุยเด้อพี่น้องเด้อ เขยสกลพาลุยก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ